ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก วิทยาลัยสงฆ์ บุรีรัมย์วิทยาลัยสงฆ์ บุรีรัมย์วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ หมื่นจันทรา หมื่นแสงสุรี ที่ยิ่งใหญ่ เปรียบมิได้กับแสงธรรมพระศาสนา เพราะแสงธรรมเปรียบแสงทอง ส่องปัญญา ให้ชาวประชาท่วนทั่ว ทุกครัวเรือน อรุณสวัสดิ์ครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ ทุกวัน เวลา 5 นาฬิกา ถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบก กองทัพภาคที่ 2 ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก มณฑลทหารบกที่ 26 จังหวัดบุรีรัมย์ อำนวยรายการโดยพระเดชพระคุณพระศรีปริยัติธาดา ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ วันนี้กระผมวัลลภ สหุนลุครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่ 5 ด้านภาษาและวรรณกรรม ได้รับความเมตตาจากดร.พระมหาพจน์สุวโจ อาจารย์ประจำวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพครับผม
เจริญพรอาจารย์
ครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาส ที่ จะนำเสนอความรู้ ในเรื่องของ พระพุทธศาสนานะครับประเด็นที่เราจะสนทนากันวันนี้ก็คือเรื่องของ ประเพณีชาวพุทธ ศรีลังกาซึ่งวันนี้พระคุณเจ้า ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้าน ประเทศศรีลังกาจะมา บรรยายและชี้แจงรายละเอียดให้พวกเราเข้าใจ
เดินพร
เกี่ยวกับประเพณีที่แท้จริงของชาวพุทธศรีลังกา
เดินพร
ครับขอความเมตตาพระคุณเจ้าได้ ช่วย ชี้แจง เกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องประเพณีชาวพุทธศรีลังกาครับผม
เดี๋ยวนะถามอาจารย์ก่อนว่าเคยไปประเทศศรีลังกาไหม
ประเทศศรีลังกานะไม่เคยไปสักที
ไม่เคยใช่ไหม
ครับผม
ไม่เคยแล้วจะพูดยังไงจะได้เห็นภาพทีเนี้ย
นะให้พระอาจารย์พูดจนเห็นภาพนั่นแหละครับแต่ท่านผู้ฟังก็เห็นภาพด้วย
เอาข อตั้งประเด็นง่ายๆอย่างนี้ว่า ประเพณีศรีลังกาเนี่ยมันแทรกซึมอยู่ในวิถีชีวิตประจำวัน
ครับผม
คนศรีลังกาไปวัดเนี่ยเหมือนกับไปบ้าน
โอ้ไปวัดเหมือนไปบ้าน
ใช่
แสดงว่าบ้านกับวัดเนี่ยมันก็เหมือนกันเลยเนี่ย
เขาจะเข้าวัด คืออย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อวัน
โอ้
เป็นเรื่องปกติเลย
ไปวัดกับบ้านนี่นะ
ใช่ฮะ คืออย่างน้อยคนหนึ่งเนี่ย วันหนึ่งจะต้องเข้าวัดอย่างน้อยหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งเนาะต่อวัน
ไปทำต่อวันไปทำวัดสวดมนต์ก็ได้ไปนั่งสมาธิก็ได้
อ๋อ
คือเขามีความคิดว่าเมื่อเข้าวัดแล้วเกิดความสบายใจ
ครับผม
เป็นเรื่องที่แปลกท่านมองในแง่สายตาของคนไทยนี่แปลกว่าทำไมเขาต้องเข้าวัดกัน
ครับ
วันอาทิตย์เนี่ยเด็กวัยรุ่นตั้งแต่อายุ8ขวบถึง15ปีเนี่ย เขาจะเข้าวัดกัน ไปเรียนหนังสือเขาเรียกว่าพุทธศาสนาวันอาทิตย์
อ๋อ
เนี่ยถ้าคนไทยไปเจอเนี่ยจะเกิดความแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเด็กพวกนี้ไม่ไปเดินห้าง
ครับ
ทำไมต้องเข้าวัด
เออ
แปลกเหมือนกัน
เขาปลูกฝังมาดีนะผมว่า ไอ้วัฒนธรรมของเขาเกี่ยวกับการนับถือพุทธศาสนา
ถูกต้อง
แต่บ้านเราเนี่ยห้างมันเข้าง่าย
แล้วปัญหาก็คือ ที่บ้านเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องเยาวชน
อืม
ไม่มีเด็กแว้นไม่มีเด็กสก๊อยไม่มีเด็กตีกัน ถามว่ามีคอนเสิร์ตมีนักร้องมีดาราไม่มี แต่เขาไปดูเขาก็ไปเต้นยกไม้ยกมือตบไม้มือ
อ๋อมี เขา จะไปเล่นที่ไหนครับเวลาเขา
เขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นลานแจ้งเหมือนกับบ้านเราแหละมีสนามกีฬาสนามฟุตบอล
อ๋อ
แต่ปัญหาคือเด็กที่ไปดูเนี่ยเขาไม่ต่อยกันไม่ตีกัน
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่แปลก
แต่บ้านเราถ้ามีงานไม่ได้นะ
จึง โอ้โหแค่ขึ้นเพลงเดียวนี่บัวลอยมันก็เหยียบกันแล้ว
เออ ต้องเอาไอ้อะไรเรียกว่า รถที่เขามีกรงขังนะไปจอดไว้เออ
ใช่
ไว้ข่มไว้ไม่ให้มันเกิดเรื่อง
ที่พูดให้ฟังก็คือ <coughs> ทั้งหลายทั้งปวงนี้มาจากการทำวัดสวดมนต์ของเขา เป็นกระบวนการหล่อหลอมที่ประสบความสำเร็จจน
อืม
ไม่รู้ว่าจะเอาวิธีไหนมาใช้อีกแล้ว
ตอนนี้ถ้านำไอ้วิธีการของเขาเนี่ยมาใช้กับบ้านเราเนี่ยซึ่งมันบริบทมันต่างกันเนี่ยมันจะได้ผลไหมผมอยากให้เยาวชนของเราเนี่ยนะมีพฤติกรรมเหมือนกับที่ศรีลังกานะ
มีแต่เราต้องพูดเป็นขั้นตอน
ครับ
เพื่อให้เห็นภาพ ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องการทำวัดสวดมนต์นี่เรามาพูดถึงโครงสร้างของวัดก่อน
ครับผม
เพราะจะได้เห็นว่าวัดของเขาเนี่ยตรงกันข้ามกับวัดบ้านเรา
อ๋อ
วัดศรีลังกาเนี่ยเขาจะแบ่งเขตพุทธาวาสกับสังฆาวาสอย่างชัดเจน
ครับ
แยกออกจากกันเลยไม่อยู่รวมกัน
ครับผม
เขตสังฆาวาสก็คือ เป็นกุฏิของพระเป็นหอฉัน ซึ่งเป็นเขตที่พระท่านอยู่ของท่านแล้ว
อืม
ญาติโยมก็ไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว
ครับ
ส่วนญาติโยมจะไปเยี่ยมไปหาเขาก็จะมีกุฏิหรือมีศาลา <coughs> หลังหนึ่ง
ครับ
คอยต้อนรับ ตอนนี้เป็นประเพณีเขาแล้วก็มีพระมารับ
อืม
ส่วนอีกเขตหนึ่งเขาเรียกว่าเขตพุทธาวาส
ครับ
เขตพุทธาวาสก็จะแยกออกจากสังฆาวาสก็จะมีต้นโพมีเจดีย์ มีวิหารแล้วก็มีเทวาลัย
อืม
นี่เป็นเรื่องที่เขาทำและประสบความสำเร็จ เพราะอะไรจึงทำอย่างนั้น อาตมามองว่าคนไหนที่ต้องการไปธุระไปพูดคุยกับพระก็มุ่งไปเขตสังฆาวาสเลย
อื
ใครจะไปถวายอาหารหวานข้าวจะไปถวายน้ำปานะก็มุ่งไปโน่น
ม ครับ
ส่วนใครที่ไม่ต้องการไปพบปะพระคุณเจ้าไม่ต้องการคุยกับเจ้าวาดก็ดิ่งไปที่เขตพุทธาวาสเลย
อืม
อาตมาเคยตั้งข้อสังเกตนะเคยถามโยมศรีลังกาเขา บางครั้งเขามานั่งสมาธิทุกวันก็ไปถามเขาว่า คุณเข้ามาเนี่ยคุณรู้จักไหมว่าเจ้าวาดชื่ออะไร เขาบอกเขาไม่รู้
ครับ
แต่เขารู้ว่าที่นี่เป็นวัด อันนี้นี่คือประเด็นน่าคิดนะ
อ๋อ ครับน่าคิดน่าคิดยังไงพระคุณเจ้าว่า
ใช่ ประเด็นน่าคิดก็คือ เขาจะมีบริเวณส่วนตัว
ครับ
มีบริเวณส่วนตัวสำหรับฆราวาสมีบริเวณส่วนตัวสำหรับพระ
อืม
วัดควรเป็นสถานที่เปิดกว้างให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมให้เป็นที่นั่งทำวัตรสวดมนต์เหมือนกับคำว่าอารามนะแปลว่าร่มเย็น
ครับ
นี่ศรีลังกาเขาทำได้ นี่คือจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งที่ทำให้คนศรีลังกาเขาสบายใจเวลาเขามาทำวัดสวดมนต์
อืม
ไม่ต้องเจอ
เมื่อเขาอยากสบายใจเขาจึงมาที่นี่ครับมาอืม
ถูก คือเขาไปเขตพุทธวาสแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องมาเจอพระเดิน ไปโน่นไปนี่เป็นอิสระเขาไม่ต้องการเห็น
ครับ
เขาไม่ต้องการเห็นคนไปเดินคุยกันโหวกเวกโวยวาย ซึ่งเขตนั้นก็เป็นเขตอย่างโดยเฉพาะแล้ว
อืม
ฉะนั้นเขตพุทธวาสจะเป็นเขตที่เงียบสงบมากใครเข้าไปนี่รู้เลย จะไปนั่งสมาธิไปสวดมนต์
ครับ
ไปเอาดอกไม้ธูปเทียนไปบูชานั่นก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
ก็คือปฏิบัติได้เองไม่ต้องมีใครมานำสวดนำอะไรเงี้ย
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
อืม
แล้วที่น่ารักที่สุดก็คือ เขาจะพากันไปเป็นครอบครัว
โอ้โฮยิ่งดีเลยครับเนี่ย
อันนี้เมืองไทยยังไม่เห็น
ครับคืออย่างงี้พอพระคุณเจ้าพูดถึงครอบครัวนะ สถาบันแรกเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือสถาบันครอบครัวเนี่ย
แน่นอน แน่นอน
พ่อแม่ลูกนี่ถ้ามีความรักความผูกพันกันหรือว่าฝึกสอนอบรมในทางที่ดีงามมันจะเป็นบรรทัดฐานให้กับสังคม
แน่นอน อืม ใช่ ถูกต้อง
ส่วนใหญ่นะ
พระพุทธเจ้าจึงให้ครอบครัวอยู่ทิศเบื้องหน้าไง สำคัญเลยเป็นจุดเบื้องแรกเลยที่จะพัฒนา
อืม แต่สำคัญใช่ไหม อา
เวลาคนศรีลังกาเข้าไปเนี่ย เขาจะไปทั้งครอบครัวทั้งพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายาย
ครับอืมเป็น Family ของเขา
ถูกเลย เด็กเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปบังคับให้ไปสวดมนต์ทำวัด เขาจะปล่อยให้เด็กวิ่งเล่นไปเลย โดยมีพ่อหรือแม่นั่งดู
อ๋อ
ทางนี้ก็สวดมนต์ไป
จะเล่นอะไรก็เล่นไปอืม
เล่นไปขออยู่ในลานพุทธาวาสนั่นแหละ
อ๋อ
ก็ยืนดูไปพ่อแม่ก็นั่งดู
อืม
พอมันวิ่งเหนื่อยแล้วมันก็มานั่งข้างๆปู่ย่าตายาย
อ๋ออย่างงี้เนาะ
มันเห็นปู่ย่าตายายสวดอะไรมันก็สวดตาม
อ๋อ
มันก็ว่าตามมันก็มันเงี้ย โยมเคยสังเกต เวลาโยมใส่บาตรไหม
ครับๆ
ลูกหลานเราใส่ด้วยมันเห็นเรานั่งพนมมือก็พนมด้วยใช่ไหม
อืม
เหมือนกัน
ครับๆอ๋อพอแต่ช่วงก่อนเนาะ
เหมือนกัน
ผมใส่บาตรอยู่หน้าบ้านนะ ผมจะชักชวนนี่เออเข้ากับพฤติกรรมของเราก็
ถูก
ให้หลานเห็นนะว่าเราทำอะไรอย่างงี้นะ
ถูก ถูก
อืมเหมือนกัน
อันนี้เขาเรียกว่าประสบการณ์ตรง
อืม
ทีนี้ส่วนที่ได้ก็คือเด็กพวกนี้เมื่อมันเข้าวัด มันก็เรียนรู้วัฒนธรรมว่าพ่อแม่ทำอะไร
ครับ
ต่อไปมาโตขึ้นก็ไม่ต้องตั้งคำถาม
เออๆไม่ต้องบอกใช่ไหมล่ะเพราะว่าเห็นอยู่แล้วเห็นเป็นประจำ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง
อย่างงี้
และส่วนที่สองคือเด็กพวกนี้ เมื่อเข้ามาวัดก็จะรู้จักคุ้นเคยกับพระ
ครับ
พระองค์ที่ไปอาจจะเป็นญาติบ้างหรือเป็นพระที่รู้จักไปพูดไปคุย เมื่อเด็กพวกนี้คุ้นเคยพระแล้วโตขึ้นก็จะไม่เคอะเขิน
ครับ
เข้าวัดก็จะมาพูดมาคุยเหมือนเพื่อนสนิทเลย
อื ม
นี่คือภาพเบื้องแรกที่เราเห็น
ครับ
ที่ถ้าเราไปดูตามวัดศรีลังกาเจออย่างนี้
ตอน
ภาพที่สองตามมา ก็จะเป็นพิธีกรรม เขาจะให้เด็กมีส่วนร่วมทั้งหมดเลยแปลกเหมือนกัน
อ๋อ
ศรีลังกาเนี่ยเป็นประเทศที่แปลกก็คือพิธีกรรมทุกอย่างเนี่ยจะให้เด็กมีส่วนร่วม
ครับ
บางพิธีกรรมให้เด็กนำหน้าเลย
เช่นพิธีกรรมอะไรบ้างที่ว่า
เอาทำวัดสวดมนต์ตอนนี้เราพูดถึงทำวัดสวดมนต์
อา ทำวัตรสวดมนต์เนาะ
ศรีลังกาเนี่ยเขาจะมีพิธีหนึ่งก่อนที่จะทำวัดสวดมนต์เป็นกิจวัตร
ครับ
แต่ถ้าเป็นการส่วนตัวเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นกิจวัตรของวัดใดวัดหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าสะพานดอกไม้
สะพานดอกไม้
สะพานดอกไม้ ก็จะมีการตระเตรียมสิ่งของ เป็นน้ำปานะชุดหนึ่ง
ครับ
เป็นเภสัชชุดหนึ่ง
อา
เป็นดอกไม้ชุดหนึ่ง
อ้าว
เพื่อที่จะยืนเข้าแถวส่งต่อกันไปถึงพระพุทธรูปในวิหาร
ครับ
พุทธรูปในวิหารจะเป็นองค์นั่งก็ได้องค์ยืนก็ได้แล้วแต่เขาจะยืนเข้าแถวแล้วส่งต่อกันตรงนี้เป็นช่วงๆไป
อืม
ให้ทุกคนได้ มีส่วนร่วม ทีนี้ เด็กที่เป็นคนถือเนี่ยคนถือดอกไม้ถือน้ำปานะ
ครับ
ถือเภสัชเนี่ยจะเป็นเด็ก จะให้เด็ก ที่พอประคองได้เดินเข้าไปแล้วให้คนเอามือแตะแตะแตะและเด็กตัวนี้ก็จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมทุกคราวไป
อื ม
นี่คือกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เขาดึงเด็กเข้ามาเข้าสู่พิธีกรรมได้ แต่บ้านเราเนี่ยพิธีกรรมเราจะไม่ให้เด็กเกี่ยวข้องเลย
ก็นั่นนึกถึงไอ้คำสุภาษิตโบราณว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก
ถูกต้องถูกต้อง
ฉะนั้นเวลาที่จะปลูกฝังสิ่งดีงามอะไรเนี่ยต้องทำตั้งแต่เล็กๆนะ
แม้แต่พิธีกรรมอย่างอื่นเช่นไปสวดมนต์ในบ้านไม่ว่าจะเป็นงานทำบุญ อายุงานทำบุญอัฐิ งานทำบุญแล้วแต่
ครับ
เวลาถวายอาหารพระก็ดีเวลาถวายจตุปัจจัยไทยธรรมก็ดีเขาจะให้เด็กถวายหมดเลย
อ๋อ
โดยแม่พ่อแม่ช่วยประคอง
ครับ
นี่น่าสนใจมาก
นี่แหละคือว่าถ้าบ้านเราได้อย่างนี้ผมว่าไอ้เรื่องของเด็กแว้นเด็กอะไรต่างๆมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ มันคงจะหมดไปนะ
เขาเรียกว่า เปิดโอกาสให้เด็กมีส่วนร่วม
ครับ
เมื่อเด็กมีส่วนร่วมเขาก็จะรับรู้ นี่คือภาพที่เรามองเห็นกว้างๆทีนี้ลึกเข้าไปหน่อยก็
อืม
คนศรีลังกานี่เขาจะมีหนังสือธรรมะสวดมนต์คู่มือติดตัวเขาเลย
โอ้เป็นไอ้พ็อกเก็ตบุ๊กใช่ไหม
ถือไปเลย
ถือไปประจำอะเนาะมีติดตัวเนี่ย
ใช่
จะไปสวดตอนไหนเวลาไหนอะไรก็ว่ากันไปอืม
ตอนไหนเวลาไหนได้ทั้งนั้นไม่ว่ากัน
อืม
ไปก็ มีเสื่อก็เตรียมไปมีพลาสติกก็ไปปูไปก็นั่งเหยียดแข้งเหยียดขาฟรีสไตล์
ครับ
ไม่ต้องมานั่งพับเพียบพอนั่งพับเพียบมันใช้เวลานานไม่ได้แต่นั่งเหยียดขาเนี่ยนั่งทั้งวันก็ได้
ครับผม อื ม ใช่ เลือดมันหมุนเวียนไปไม่สะดวกเนาะมันก็เมื่อยปวดเมื่อย
นั่งเหยียดขาเปิดไปอ่านไปท่องไป ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่
อืม
ทำอย่างนี้ทั้งบ้านทั้งเมือง
โอ้ยมันทำแบบนี้ทั้งบ้านทั้งเมืองก็มันไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกโจรลักขโมยอะไรมีไหมพระคุณเจ้ามีไหม
มีบ้างแต่ว่าน้อย
ไอ้ส่วนมากนี่มันจะไปลักอะไรแบบไหนอะไรมันเหมือนบ้านเราไหมผมไปดูข่าว
น้อย
เมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้หรือเมื่อเช้านี่ก็ดูอีก
อืม อืม
เอา ไอ้ลวดสลิงไป มัดกับไอ้ตู้ ATM ขับรถดึงอะไรมานั่นน่ะบ้านเรามันมีทุกประเภทมีหลายอย่างด้วยหลากหลายซึ่งว่าผิดกับที่พระคุณเจ้าเล่ามาว่าเออ
อ๋อ อืม
เขาไม่ค่อยมีปัญหาก็แสดงว่าไอ้การปลูกฝัง ค่านิยมตั้งแต่เล็กๆให้เด็กๆนี่มันมีความสำคัญมาก
อัน นั้นเป็นปัจจัยหนึ่ง
อา
แต่อาตมามองว่าปัจจัยที่ไม่มีความรุนแรงเหมือนบ้านเราเนี่ย ก็คือสังคมเขายังคุมกันได้
อ๋อ
สังคมเขาไม่ใช่สังคมที่แตก สังคมแต่ละสังคมหมู่บ้านเขาจะคุมกัน เพราะอะไร เพราะว่า
อืม
คนศรีลังกาจะไม่มีการย้ายฝีมือแรงงานเข้ากรุงเทพ
อ๋อ
ไม่มีโรงงานแบบนั้น ทุกคนส่วนใหญ่จะอยู่ตามบ้าน
ครับ
ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ฉะนั้นเมื่อชุมชนอยู่ตามบ้านเขาก็คุมกันได้
อื
แต่บ้านเราเรามีการย้ายแรงงานไปอยู่ที่อื่นเยอะแยะ
ม ครับๆอืมใช่คือบริบทมันต่างกันเนาะ
ปัญหาที่ตามมาก็ยังแก้กันไม่ได้ ใช่
อืม
ทีนี้มาวนถึงเรื่องธรรมะสวดมนต์
ครับ
ที่ลึกเข้าไปหน่อย คือกิจกรรมในการทำวัดสวดมนต์ศรีลังกาเขาค่อนข้างมีความหลากหลาย จะไม่ค่อยเหมือนบ้านเราบ้านเราพอไปถึงวัดก็
ครับ
สวดมนต์ตามหนังสือตำรา
ครับ
แล้วก็แผ่เมตตานั่งสมาธิไม่ใช่ ศรีลังกาเนี่ยพิธีกรรมเป็นแบบฟรีสไตล์
อืม
อาตมาบอกไว้แล้วว่าในพุทธาวาสจะมีอยู่สี่กลุ่ม ก็คือหนึ่งต้นโพใช่ไหม
ครับ
สองก็คือวิหาร
ครับ
สามคือเจดีย์และคือสี่เทวาลัย สี่อย่างเนี้ยใครจะไปไหนก่อนไปที่หลังไม่ว่ากันอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคน อย่างต้นโพเนี่ยเขาจะมีประเพณีก็คือหนึ่ง ถ้าไปก่อนเที่ยงก็จะมีอาหารหวานคาวไปถวาย
อืม
ใส่เป็นชุดเล็กๆไปส่วนใหญ่ก็เป็นมังสวิรัติกัน
ครับ อ๋อ
มีพลูบ้างมีหมากบ้างแล้วแต่
ครับ
ตามความเชื่อเขาเพราะว่าคนศรีลังกาเวลาทานอาหารแล้วก็หมากก็ตามไป พลูก็ตามไป บางทีก็มีดอกไม้ไปมีธูปมีเทียนแต่ว่าธูปเทียนปักข้างนอกนะไม่ให้ปักข้างใน
อืม
เขาจะมีที่ปักให้
ครับ
อันนี้อาตมาว่าทำถูกนะ
ไอ้ปักข้างนอกนี่นะ
ธูปเทียนมีที่ปักข้างนอกข้างนอกพุทธาวาสเลยไม่ใช่ข้างใน
ครับ
เป็นที่เป็นทางเลยแต่ของเราเนี่ยปักโอ้โห
ปักใกล้ๆเลยเนาะอืม
ควันสมงชงเจง
ถ้าปักได้บนตักพระบนอะไรยิ่งดี
นั่นเป็นประเพณีเรา
<chuckles>
ส่วนหลังเพลเนี่ยก็จะเป็นน้ำปานะ เป็นเภสัช
อืม
ซึ่งตรงนี้เขาก็ส่วนใหญ่ก็มีขาย
ครับ
ก็จะมีกรวยมีอะไรมันก็เทก็วางถวายมีหมากมีพลูด้วย
ครับ
อันนี้คือกิจกรรมสำหรับต้นโพ ทีนี้ ท่านใดประสงค์ จะรดน้ำต้นโพ
อา
ก็ได้เหมือนกัน ก็มีกรวยใส่น้ำวางไว้ ไปเปิดน้ำใส่แล้วก็น้ำประปาใส่แล้วก็มาเดินเวียน3 รอบ
แล้วก็รถ
สวดอิติปิโสไปรดเข้าไป
อ๋อไอ้ตอนเดินเวียน3รอบนี่ไม่สวดไหมหรืออะไรยังไง
ต้น แล้วแต่ศรัทธาของมันบางคนก็สวดรัตนตรัย
อ๋อ ก็เหมือนกับแถวแถวบ้านเราเนาะเวลาเวียนเทียนอะไรก็มีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอะไรเนี่ย3รอบ
ถูก ถูก ใช่
โอเค
ก็สวดไปพอจบแล้วก็รดน้ำก็มานั่งสวดมนต์ต่อ
ครับ
ถ้าเราไปก็จะเห็นสังเกตว่าต้นโพมันจะมีหนึ่งจะมีธงผูก ธงสีขาวสีเหลืองสีแดง
ครับ
สองก็จะมีเงินเหรียญมัดใส่ผ้าขาวแล้วไปมัดใส่กิ่งโพ
อ๋อ
อันนี้เป็นความเชื่อว่าเวลาเขาเจ็บป่วยไม่สบายลูกหลานไม่สบายเป็นโรคนั้นโรคนี้มาอธิษฐานไว้
ครับ
พอลูกหายแล้วพอตัวหายแล้วก็เอาเงินเหรียญเนี่ยมามัดใส่กิ่งโพ เอาธงมามัดไว้ ที่เขาเขียนชื่อไว้นะเป็นชื่อคนป่วย
แล้ว ครับครับโอ้แล้วก็ไอ้เหรียญนี่มันก็จะอยู่อย่างงั้นน่ะหรือยังไงมีใครไปเอาไหม
อยู่อย่างนั้นแหละ ไม่มีมีแต่คนไทยไปขอ
ขอมาเพื่อเป็น
ก็ไม่รู้ว่านึกว่าเป็นสิริมงคล
เอ
ที่จริง
อ
มันเป็นคำอธิษฐานเขา
ครับ
ที่เขาไปแก้บนไว้
อืม
นี่คือกิจกรรมต้นโพฉะนั้นด้วยความหลากหลายอย่างเงี้ยใครจะทำอะไรก่อนก็ได้ไม่มีการระบุว่าก่อนหลัง
อืม หมายว่าต้อง ไม่ต้องมีขั้นตอนว่าไอ้ตรงนั้น 1 2 3 4 5
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เลือกอิสระเลย
เลือกเอาเลย ทีนี้มาถึงที่สองก็คือวิหาร
อืม ครับ
วิหารก็ประดิษฐานพระพุทธรูปอาจจะเป็นปางประทับนั่งบ้างปางประทับยืนบ้างปางสายญาติบ้าง ส่วนใหญ่วิหารก็เหมือนต้นโพนี่แหละ แต่ว่าไม่มีรดน้ำแค่นั้นเอง
อืม ครับผม
ก็มีการถวายดอกไม้ธูปเทียนมีการถวายอาหารหวานคาวมีน้ำปานะมีเภสัชเหมือนกัน
มีเทวรูปมีอะไรไหมมี
เทวรูปนี้เทวาลัยนี้อยู่ข้างนอก
อ๋อ
อันนี้คือส่วนที่สอง ส่วนใหญ่คนที่เข้าไปก็จะไปสวดมนต์บูชาพระพุทธรูปที่อยู่ในวิหารเป็นหลัก
อา
จะมีคำบูชาเขาโดยเฉพาะ ทั้งเป็นภาษาบาลีแล้วก็ภาษาสิงหล
อย่างพระพุทธรูปเขานี่มันเป็นลักษณะยังไง เหมือนบ้านเราไหมอะไรเงี้ย
พระพุทธรูปเขาจะเน้นฉัพพรรณรังสี
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นปางประทับนั่งประทับยืนประทับนอนเน้นฉัพพรรณรังสี
ครับผมครับ คือบ้านเราจะไม่เน้นในส่วนนี้เนาะพระคุณเจ้าลองอธิบายใช่ไหมทำไมเขาถึงไปเน้นอยู่ตรงนั้นน่ะ อย่างบ้านเราไม่ค่อยมี
ก
เกี่ยวกับฉัพพรรณรังสีอะไรเนี่ย
็ อาจจะเป็นไปได้ว่าช่างของเราถนัดแบบนี้
อืม
หรือเราต้องการที่จะสร้างรูปแบบของเรา
อ๋อเนี่ย
ให้เป็นเอกลักษณ์
อันนี้แล้วแต่ค่านิยมเนาะ
ใช่ใช่
แล้วแต่ค่านิยมของท้องถิ่นนะ
ก็นี่ก็ว่ากันไป ทีนี้พอไปถึงจุดที่3ก็จะเป็นเจดีย์
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ตรงเจดีย์ตรงปลายข้างบนก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อ
เขาก็จะเอาดอกไม้ธูปเทียนมาวางนี่แหละ
ครับผม
อาหารหวานคาวเหมือนกันเลย มาวางรอบ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่เดินเวียนบ้างไม่เดินเวียนบ้างแล้วแต่ บางคนก็มานั่งสมาธิบางคนก็เดินเวียนเทียนกันแล้วแต่ความเหมาะสม
ครับผม
ไม่ว่ากันตามความถนัด
อืม
ส่วนสุดท้ายเทวาลัยเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะอีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็นการมาขอ พร
อืม
เทวาลัยจะมีอยู่4องค์ ก็จะมีเทพสามัญ
ครับ
มีเทพวิษณุ
อื มอ๋อนี่เทพ
มีเทพวิภีชนะและเทพกัตตรคัมมะ
ทั้งสี่นี่จะอยู่ในเทวาลัยใช่ไหม
ใช่อยู่ในเทวาลัยเลย
เออผมเคยดูหนังไอ้อินเดียเนาะเวลาเขามีความทุกข์หรือเขาอยากจะขออะไรเนี่ยเขาไปที่เทวาลัยนะนึกถึงที่พระคุณเจ้าพูดเนี่ยโอ้มันเป็นประเพณีเขานี่
มันเป็นภาษาสิงหลที่เคยเล่าให้ฟังว่าเขาจะบอกว่าบุตเดสารนัยเดวปิหิไต
ครับ
ก็พูดให้ฟังแล้วว่าพระพุทธเจ้านิพพานแล้วเนี่ยเราไม่สามารถขอให้พระองค์ช่วยได้ เราแค่รำลึกนึกถึงคุณงามความดีพระองค์เท่านั้น
อืม ครับๆ
แต่ว่าเทวดาเนี่ยยังมี power อยู่ ขออะไรก็ขอได้
<chuckles> อ๋อฉะนั้น ถ้าจะขออะไรอย่าไปขอพระพุทธเจ้า
ไม่ไปขอไม่ได้ขอแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
เออ อ๋อเป็นความเชื่อของเขาเนาะ
ต้องไปขอ เทพเจ้าสี่องค์นี้
บ้านเรานี่ก็ขอผิดเหมือนกันจะขอพระพุทธเจ้า
ก็ไม่รู้อ่ะ
อืม ให้คุณพระพุทธเจ้าได้ช่วยอะไรอย่างงี้นะก็
ใช่ ทีนี้
มันเป็นค่านิยมเนาะ
ในเทวาลัยก็จะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขาเรียกว่ากะปุ
กะปุ
กะปุทำหน้าที่เป็นผู้
ปุนี่ทำอะไร
ทำพิธีสื่อสารระหว่างคนขอกับเทพเจ้า
อ๋อ ครับครับ
เขาจะมีคำพูดของเขาจะมีคาถามีอะไรของเขาที่สวดไปแล้วบางทีเราไปฟังแล้วไม่รู้เรื่องหรอกไม่รู้คาถาอะไร
อื
แต่เขาสามารถสื่อกับพระเจ้าได้เทพเจ้าได้
ม แน่ เขาต้องเรียนไหมพวกกระปุอะไรกันเนี่ย
เขาก็มีคัมภีร์มีตำราเขา
โอ้พวกนี้ต้องเรียนรู้มาแหละเนาะถึงจะทำหน้าที่นี้ได้
ถูก ใช่ บางวัดก็กระปุเป็นฆราวาสบางวัดก็กระปุก็เป็นพระ
อืม
แล้วแต่วัดใครวัดมัน
อ๋อเป็น แล้วแต่เนาะ
ใช่ ก็ทำพิธีไป ส่วนใหญ่ของที่ไป บนบานศาลกล่าวไปขอพรกับเทพเจ้าเนี่ยเป็นผลไม้ เป็นผลไม้ไม่มีอาหาร
อืม
เป็นผลไม้ล้วนๆเพราะว่าเทพเจ้าศรีลังกาในมังสวิรัติ
ครับ อ๋อ ง่ายง่ายกว่าบ้านเราเนาะ
ง่าย
บ้านเรานี่ต้องหัวหมูเนอะเป็ดไก่เออ
นั่นแหละ เป็นชุดใครชุดมัน
<laughs> ลงทุนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ส่วนใหญ่ทางวัดจะเตรียมไม่ให้
<laughs> อ๋อครับ
ถ้าเป็นวัดใหญ่ๆนะถ้าเป็นวัดเล็กก็เตรียมมาเอง
ครับผม
นี่คือกิจกรรมที่เรามองเห็นตามขั้นตอน แต่สิ่งที่มันได้จากการสวดมนต์ทำวัดของศรีลังกาเนี่ยมันมากกว่านั้น
อืม ครับ
มากกว่านั้นอาจารย์
อืม
ประการที่หนึ่งอาตมามองว่าการทำวัดสวดมนต์เนี่ย เป็นเวทีสำหรับการสนทนากัน
ครับ
อย่าลืมว่าวัดใหญ่ๆเนี่ยเปิดกว้างให้คนเข้ามาทำวัดสวดมนต์เช้าถึงเย็นเนี่ย โอกาสที่คนจะพบกันเนี่ยเยอะ
ครับพบปะคนมากหน้าหลายตาเนี่ยเนาะ
ใช่ ทีนี้เมื่อพบปะเขาก็มีการสนทนาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
เออแชร์ความคิดเห็นกันไป
ใช่ บางทีเรื่องศาสนาบ้างบางทีเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองบ้าง
หลากหลายหลากหลายอืม
เล็กๆน้อยๆประการที่สองคือเปิดเวทีให้เด็กมีประสบการณ์ จากเดิมเด็กที่ฝังตัวอยู่กับบ้านดูทีวีเล่นเกม
อ๋อ ครับ
แต่เมื่อดึงเข้ามาที่วัดเด็กก็เริ่มเห็นว่ากิจกรรมมีอะไรบ้าง เริ่มรู้ว่าต้นโพคืออะไรเริ่มรู้ว่าวิหารลานเจดีย์คืออะไรเริ่มรู้ว่าเทวาลัยคืออะไร
อา อืม
ซึมซับรับรู้ไปทีละเล็กน้อยเด็กพวกนี้ก็จะได้มีประสบการณ์ พอโตขึ้นก็ไม่ต้องมาสอน
ครับ เออ ก็สามารถที่จะปฏิบัติได้เลย
ใช่ ใช่ และที่น่ารักที่สุดที่จะมาเห็นชัดเจนคือเป็นเวทีสำหรับหนุ่มสาวจีบกัน
นะไปจีบตรงนี้นะ
ไปเจอกันตรงนี้แหละไปสบตาตรงนี้แหละ
<chuckles> อ๋อ
มากับพ่อแม่มากับครอบครัว
ครับ
ได้เจอกันได้เห็นกันบางคนก็กล้าทักทายกัน
โอ้มันยังเหมือนกับไอ้สมัยโบราณของเราเนาะ สมัยโบราณเขาไปเจอกันที่วัดนะหนุ่มสาวสมัยรุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นย่านะเนี่ย
เหรอ อ๋ออันนี้ต้องบอกว่าเกิดไม่ทัน
อ้อเกิดไม่ทันแต่ว่าเราเคยได้ยินเขาเล่ามาเนี่ยนะเล่ามาว่า
ใช่ นี่คือสาระที่มันได้จากการทำพระสุนมนต์แบบศรีลังกาบ้านเราบรรยากาศอย่างนี้ไม่มี
อื ม อืม
ถ้าเรามีอย่างนี้เนี่ยมันจะนับหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้วบ้านเราหมดแล้ว
นับหนึ่งต่อไปเด็กที่ไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้ก็จะเริ่มซึมซับรับรู้และสามารถเอาไปใช้
อ๋อ
และสามารถเป็นฐานได้เป็นอย่างดีวัดนั้นวัดนั้น
ครับ อื ม
อันนี้ศรีลังกาก็ทำได้
ครับผมก็อยากให้บ้านเรานะ ทำเหมือนเขาอย่างนี้นะพระคุณเจ้าจะมีแนวทางไหมครับว่า
ต้องช่วยๆกัน ต้องช่วยๆกัน
เนาะ
โยมก็พูดพระก็พูด
แล้วก็ต้อง ครับผมว่าถ้าร่วมมือกันหลายๆฝ่ายนี่คงจะ ทำได้เหมือนเขานะผมว่านะ
ต้ องคิดว่าเราทำเพื่ออนาคต เพื่อลูกหลานเราไม่ใช่ทำเพื่อเรา
ใช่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 
ต้องเป็นอย่างนั้น
อื ม ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เราก็ได้สนทนากับพระคุณเจ้าในเรื่องของประเพณีชาวพุทธศรีลังกานะและก็มีรายละเอียดนะได้รับความรู้จากพระคุณเจ้ามากมาย ในช่วงนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ที่ติดตามฟังรายการ เสียงจากวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์พบกันใหม่ครับวันพรุ่งนี้เวลา 5 นาฬิกาถึง 5:30 น.สวัสดีครับ
เจริญพร
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย งามเลิศล้ำ ตามพระธรรมพระวินัยมจรรับใช้ในการศึกษา วิทยาลัยสงฆ์ บุรีรัมย์สร้างสรรค์ อุดมการเติมปัญญาให้สังคม ระดมความคิด สนองกิจพระศาสนา